วันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาทานราเมงนะคะ ที่ร้าน Fujiyama go go สาขาปั๊มบางจากราชพฤกษ์นะคะ เป็นร้านดังที่ติด top มาหลายปีมากๆ เป็นร้านมาจากเมือง NAGOYA ประเทศญี่ปุ่นนะคะ น้ำซุปของร้านนี้นะคะ เขาเคี่ยวอย่างเข้มข้น 48 ชั่วโมงเลย โนโคซึเคเมนบวกไก่ทอดคาราเกะนะคะ เป็นซุปกระดูกหมู ทันทันซึเคเมน เป็นเมนูเดียว และเมนูที่หาทานได้แค่ Fujiyama go go เท่านั้น สูตรเมนูนี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ส่วนซุปนะคะ เข้มข้นมาก นี่นะคะจะมีหมูชาชู เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยทานน้ำซุปดูนะคะ อันนี้ขอยกนิ้วให้เข้มข้นเค็มกำลังดี มีความหอมกลิ่นผงปลาที่เขาใส่ลงไป